นี่เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทุกข์ระทมมากๆเลยนะคะสำหรับแฟนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่านับตั้งแต่การชนะบาสลีย์7-0 จนถึงตอนนี้พวกเขายังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยในทุกถ้วยทุกรายการค่ะแถมล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็โดนไปอีก3-0 นอกจากจะแพ้3-0แล้วนะคะก็ต้องบอกว่ารูปเกมนี้ก็คือไม่เหลือเค้าโครงความเป็นเจ้าบ้านเลยเพราะว่าเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะถ้าหากว่าเราไม่ดูนะว่าชื่อทีมไหนขึ้นก่อนหรือไม่ดูว่า เตะที่ไหนอะถ้าหลับตาดูถ้ามองกันจริงๆเนี่ยคิดว่าเล่นที่บ้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์ค่ะเพราะว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็คือครองเกมบุกอย่างต่อเนื่องเรียกได้ว่าทำเอาปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสียเค้าโครงความเป็นเจ้าบ้านเลยสู้ไม่ได้เลยค่ะโดนประตูขึ้นนำเร็วด้วยโดยประตูแรกเกิดขึ้นนะคะตั้งแต่ประมาณนาทีที่2ที่3เนาะจากทางด้านของจอห์นสันค่ะแล้วก็ตามมาด้วยทางด้านของคูริเซกี้นะคะแล้วก็ประตูปิดท้ายเนี่ยมาจากโซลันกี้ซึ่งแฟนหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยบอกว่าโดนแน่ยังไงก็โดน โซลันกี้ยิงแน่นอนนะคะก็เป็นไปตามที่แฟนๆคาดเดานะคะเพราะว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาทางด้านของโซลันกี้นะคะก็สามารถยิงประตูปิดกล่องให้กับทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์บุกมาเอาชนะปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด3-0ในนาทีที่77ค่ะนอกจากจะเปิดรังพ่ายต่อท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป0-3นะคะปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดความซวยยังไม่หมดอยู่เท่านั้นค่ะเพราะว่าพวกเขานะคะจะต้องอดใช้งานกัปตันทีมอย่างบรูโน่แฟร์นันด์ด้วยเพราะว่าดันไปทำฟาวล์นะคะแล้วก็เป็นจังหวะที่เข้าบอลแล้วก็ยกเท้าสูงซึ่งปกติแล้วเนี่ยจังหวะการเข้าบอลนะคะก็จะถูกใบแดงได้ง่ายๆก็คือการเข้าบอลที่สูงที่เหนือกว่าหัวเข่าหรือประมาณตั้งแต่หัวเข่าขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จังหวะที่บรูโน่เนี่ยคือพูดตรงๆเลยเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจมันอาจจะเกิดจากจังหวะที่ลื่นนะคะแต่ท้ายที่สุดเนี่ยกรรมการเขาไม่ได้มองว่าลื่นหรือไม่ลื่นค่ะเขาก็ควักใบแดงให้ทันทีนะคะเพราะว่าเขาก็มองแค่ว่า จังหวะมันอันตรายหรือเปล่าหลังจากที่มีการควักใบแดงแล้วมันก็มีการ recheck VAR นะคะแต่จริงๆแล้ว VAR เขาก็ไม่ได้มีการทักท้วงอะไรก็ยังคงยืนยันค่ะตามคำตัดสินของผู้ตัดสินในสนามนะคะก็เลยทำให้บรูโน่แฟร์นันด์เนี่ยถูกใบแดงไล่ออกจากสนามไปในนาทีที่42ค่ะก็เหลือผู้เล่น10คนนะคะเรียกได้ว่าตอนที่11-11เนี่ยก็สู้ท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยยากอยู่แล้วพอเจอเข้าไปแบบว่า10-10เนี่ยก็คือ10-11เนี่ยคือเละเลยนะคะก็ไปรอดูค่ะว่าสถานการณ์ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นอย่างไรแต่ตอนนี้นะคะสถานการณ์เทนฮากเอาเนี่ยก็คือมาแรงแซงทุกโค้งแน่นอนนะคะเพราะว่าคืออย่างที่บอกแล้วว่าคือตั้งแต่เกมกับบาสลีย์เนี่ยชนะไป 7-0 กระสุนก็หมดนะจนถึงตอนนี้ก็คือยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยมีแต่เสมอแล้วก็แพ้ค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
ทีนี้เราไปดูตารางคะแนนกันหน่อยค่ะว่าหลังจากจบการแข่งขันของคู่นี้ ตารางคะแนนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะต้องบอกว่าก่อนแข่งค่ะทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์นะคะอยู่อันดับที่ 10 ในขณะที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะอยู่อันดับที่ 11 นะคะก็แฟนๆก่อนแข่งก็แซวกันว่านี่คือการแย่งชิง จ่าฝูงแดนใต้นะคะก็หลังจากที่เอาชนะ หลังจากที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ค่ะสามารถเอาชนะปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นะคะก็ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 8 ของตารางค่ะหลังจากผ่านไป 6 เกมค่ะเก็บได้ 8 แต้มนะคะในขณะที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะผ่านไป 6 เกมนะคะมีอยู่ที่ 5 แต้มเท่านั้นอยู่อันดับที่ 12 ของตารางนะคะขยับลงไป 1 ตำแหน่งค่ะ ส่วนตารางคะแนนค่ะของอันดับที่ 1-5 นะคะก็ไม่ได้มีการขยับใดๆทั้งสิ้นค่ะตอนแรกเนี่ยก็ลุ้นว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยจะขยับขึ้นมาเป็นรองจ่าฝูงได้ไหมหรือจะขยับมาเป็นอันดับ 3 ได้ไหมนะคะเพราะว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะพวกเขาจะต้องออกไปเจอกับอิปสวิชทาวน์นะคะก็ต้องบอกว่าเกมนี้ค่ะเจ้าบ้านอย่างอิปสวิชทาวน์ได้ประตูขึ้นนำก่อนนะคะแต่ท้ายที่สุดเนี่ยทางด้านของแอสตันวิลล่าค่ะก็มายิง 2 ประตูแซงนะคะแต่สุดท้ายจบเกมด้วยการเสมอ2-2 ค่ะเพราะว่าอิปสวิชทาวน์ก็ได้ประตูตีเสมอในช่วงท้ายเกมนะคะก็เรียกว่าหลังจากที่จบเกมนี้ค่ะอันดับที่ 1-5 ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะส่วนอันดับที่ต่างๆลงมาเนี่ยก็คือมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนั่นเองค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวที่ติ๊งนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะส่วนพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องราวไหนฝากติดตามด้วยทาง Asia Bookie Live Thailand ค่ะสำหรับวันนี้ติ๊งต้องไปแล้วนะคะบ๊ายบาย